โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆสายมูทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนทุกคนมาอยู่ที่วัดลาดบัวขาวนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ทำการขอพรจากท้าวเวสสุวรรณที่วัดลาดบัวขาวนะครับแล้วก็ได้รับพรประสบความสำเร็จอย่างที่ขอนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับวันนี้ผมเลยกะว่าจะมาจุดประทัดถวายท่านสักหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปดูเลขหางประทัดแล้วก็ว่าจะจับลูกปิงปองล้วงไหให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมเผื่อจะมีโชคมีลาภกันเพราะว่าจากคลิปก่อนๆที่ทำไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆได้โชคได้ลาภกันไปด้วยนะครับผมไปครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับผมเป็นการสักการะท่านก่อนนะครับ
เออ อะไร ผมก็เล่นไปหกร้อยไง ไอ้กับพี่ดาเล่นเถอะดีพี่ดาแทงหวยวิกะอะไรไปไว้ วิกะหกร้อยเจ็ดร้อยเดือนตั้งพันกว่าบาทพี่ดาก็
ไป
เล่นไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อประทัดกันครับผม ซื้อประทัดนะครับพี่ มีเท่าไหร่บ้างนะครับ
พันนั้นกับสองพันนัด
พันนัดพันนัดนี่มีมีหางประทัดไหม
มีครับมีทุกกล่อง
มีเอาเอาพันนัดกล่องหนึ่งครับผม
เรา เลือกเลยครับสามตัวอยู่ในมือแล้วครับ
อ๋อได้เลย นี่เลยอันนี้
ได้ครับเอาเอา
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่จุดให้ใช่ไหม
พี่พี่ต้องเอาไปถวายข้างหน้าก่อนครับยกขึ้นยกขึ้นถวายแล้วเดี๋ยวผมจุดให้ครับ
อ๋อได้ครับผม โอเคครับ
ยกขึ้นถวายเสร็จเอามาให้ผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจุดให้
ครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมี พี่เขาคอยจุดให้นะครับ มาถ่ายคราวก่อนนู้นยังไม่มีปล่องนี้เลย ที่พี่เขาบอกว่ากำลังจะสร้างเนาะ
ระวังนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเปิดให้ถ่าย ยืนไกลหน่อยนะครับระวังมันกระเด็นใส่ อ่าจุดประทัดแล้วนะครับ ระวังหน่อยนะครับ
ครับ ดูเลขกัน
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับเลขก็ประมาณนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่บุญใครบุญมันนะครับผม โอเคครับและเพื่อความชัวร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาล้วงเลขปิงปองนะครับล้วงไหให้เพื่อนๆดูกันอีกสักรอบนึงนะครับผมว่าจะได้เลขอะไรกันนะครับผมไปดูกัน เก้านะครับ หนึ่งนะครับผม สองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆชอบเลขชุดไหนนะครับก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับเล่นได้แต่ว่าเล่นเป็นแค่พอประมาณนะครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ